สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับ กำลังใจนะคะ กำลังใจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณเนาะ ทุกอย่างก็ต้องแบบหมุนเวียนเปลี่ยนไป ไม่ว่าคุณจะอยู่ใน เรื่องอะไรก็ตามนะคะกำลังใจที่คุณได้รับมาดูว่าเป็นคลิปของคุณหรือเปล่า พลังงานนี้เป็น Random นะ ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้แสดงว่าบุญเราสัมพันธ์กัน อ่ะสัมพันธ์จริงๆ อ่า คนที่เจอคลิปนี้หรือว่าหลายคนกำลังอยู่ในช่วงของการวางหมาก นะคะ เหมือนแบบใช้กลยุทธ์ ในการจะไปต่อข้างหน้ายังไงกับงานตัวเองกับสภาพแวดล้อมการแข่งขันการทำงานนะคะหรือโลกแห่งวิวัฒนาการนะคะมันก็ต้องมีแบบบางบางคนเรียกว่าการต่อสู้การดิ้นรนนะคะเพื่อที่จะเอาตัวรอดหรือว่าชิงไหวชิงพริบในแบบที่ทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ย เชื่อไหมคะโลกทุกวันนี้มัน เทคโนโลยีมันเปลี่ยนนะคะเออแบบยุคสมัยมันเปลี่ยนแล้วการเปลี่ยนแปลงยิ่งเร็วเท่าไหร่มันทำให้เราอ่ะต้องมีการเรียนรู้ที่เพิ่มขึ้นเร็วขึ้นมันเลยทำให้บางครั้ง เรารู้สึกว่า เราโดน pushing แล้ว เออกดดันนะคะหรือว่าถูกแบบผลัก อย่างเงี้ยหลายคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันเครียดอยู่นะภายในเรามันเครียดอยู่นะ <laughs> แต่ข้างนอกจะต้องยิ้มนะคะกับการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยเนาะ เอาล่ะ คุณกำลัง แข่งขัน นะคะการแข่งขัน หรือแม้แต่ภายในใจอ่ะคือการแข่งขันกับตัวเองนั่นแหละนะคะหรือว่าแข่งขันกับ เขาเรียกว่าภายในเอาชนะอุปสรรคภายในใจของตัวเองก็ได้ แต่ว้าวยินดีด้วย ของขวัญ สิ่งที่คุณได้จากการแข่งขันมันคือรางวัลค่ะ มันคือของขวัญแล้วของขวัญเนี้ยคุณกำลังจะได้มันเป็นชิ้นใหญ่มาก นะคะมันเป็นการให้การรับการแลกเปลี่ยนด้วยใจ เหมือนเราอะเราให้อะไรออกไปแล้วก็ได้กลับมาในสิ่งนั้นนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะให้ของขวัญใครหรือว่าใครเข้ามา เป็นของขวัญให้คุณหรือมีโอกาสได้เซอร์ไพรส์มันเป็นของขวัญอาจจะเป็นของขวัญที่ ไม่ได้คาดฝัน หรือ มันเป็นสิ่งที่มันเป็นผลประโยชน์ของการแลกเปลี่ยนบางอย่าง ก็เกิดขึ้นได้เพราะอย่าลืมนะคะมันเป็นแบบการวางกลยุทธ์ของคุณด้วยคุณอาจจะได้จากสิ่งที่คุณแบบ ลงทุนลงแรงนั่นแหละนะคะหนึ่งสิ่งที่ชัดเจนมากแต่ whatever คำว่าคือของขวัญมันก็อาจจะมาจากเซอร์ไพรส์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลกำลังจะให้คุณนะคะ ต่อมา การฟื้นฟูนะคะพลังงานเนี้ย เออเราเห็นต้นไม้สีเขียวเราเห็นแบบเหมือน การเพาะปลูกนะคะ การวางแบบหว่านอะไรลงไป คุณเห็นว่ามันกำลังเติบโตขึ้นมา มันเป็นการเกิดใหม่ มันเป็นโอกาสนะคะ ที่สองให้เรา ได้ซ่อมแซมตัวเองนะคะ หลายคนมีโอกาสมากๆนะคะ ที่จะได้แบบ ได้แก้ไข ได้ซ่อมแซม ได้ ได้ปรับปรุง ได้แบบฟื้นฟูตัวเองอีกครั้งหนึ่ง นะคะ แต่หมอบอกว่าทุกคนคู่ควรกับการได้รับโอกาสหมด นะคะ โลกใบนี้ใจดีกับเราเสมอ เราอย่าไปมองว่าโลกใจร้าย แต่ที่จริงคุณจะต้องเปลี่ยนภายในของตัวเองก่อนว่าคุณให้โอกาสตัวเองไหมที่จะได้รับโอกาสด้วย คุณคู่ควรกับโอกาสนั้น นะคะ โอกาสอะมาได้ มา มาหาคุณได้แบบ ได้ทุกทิศทุกทางนะคะ เอาเป็นว่าคุณจะมีโอกาสที่สอง นะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณ เออ ทุกเรื่องสามารถเกิดขึ้นได้ ไม่ว่าคุณรอแบบเรื่องอะไรก็ตาม นั่นอาจจะเป็นสิ่งที่คุณรอ อย่างเช่นความสัมพันธ์ การงาน หรือการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญหมอโบมองว่าคุณอาจจะเริ่มต้น จากตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ให้อภัยฟื้นฟูเยียวยาซ่อมแซมตัวเองอีกครั้งหนึ่ง นะคะ แล้วคุณจะทำได้สำเร็จ มันเป็นเหมือน มัน เขาเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเป็นจิตวิญญาณมันเชิงแบบจิตวิญญาณแห่งการเกิดใหม่อะ เออ มันฟิลฟูอะนะคะ ดังนั้นแบบมองไปข้างหน้านะคะ ยอมรับกับโอกาสที่เข้ามาเนาะ อืม เป็นพลังงานที่ดีมากๆ ขออีกหนึ่งใบสุดท้ายให้คุณนะคะ ถือว่าเป็น how to ให้คุณแล้วกัน การเปลี่ยนแปลงอีกละ เอาละค่ะ จักรวาลอยากจะให้คุณรู้ว่านะคะ การเปลี่ยนแปลงได้เกิดขึ้นกับคุณ แน่นอนมันมีโอกาสเข้ามาเห็นไหม โอกาสทั้งนั้นเลย อืม สายลมที่ที่เปลี่ยนทางนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิด อืม เกิดขึ้นกับคุณ ดังนั้นจงแบบยึดมั่นนะคะ ทรงสตรองเข้าไว้นะคะ รอให้แบบสายลมมันสงบเนาะ อย่างเช่นเราต่อสู้แข่งขันอะไรอยู่ มันก็ผ่านซีซั่นนี้ไปได้อยู่แล้วนะคะ แต่คุณจะรู้ว่าคุณได้รับในสิ่งที่คุณคู่ควร ไม่ว่าคุณจะแข่งขันอะไรใดๆ หรือว่าเป็นการสอบนะคะ หรือว่าการแบบทำคะแนนทำเป้าทำยอดคุณจะทำได้สำเร็จเห็นไหม อืม แต่มันมีอย่างที่บอกอ่ะ มันมีโอกาสที่สองเข้ามาด้วย แล้วมันมาในเชิงการเปลี่ยนแปลงนะคะ มันจะมีโอกาสเข้ามา ในนั้นด้วย ดังนั้นหลายคนอาจจะพลิกวิกฤตนะคะ เปลี่ยน เปลี่ยนอะไรนะ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ ภายใต้กลยุทธ์ของคุณ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ เนาะ ได้รับแต่สิ่งดีๆ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เลิฟเลิฟค่ะ ของขวัญกำลังมา